เด็กๆในประเทศฝรั่งเศส เป็นเด็กที่สนใจในศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต เขารักประวัติศาสตร์อย่างมาก หินทุกก้อน เส้นทางเดิน ของชีวิตของบรรพบุรุษ เป็นเส้นทางเดินที่มีความสำคัญสำหรับเขามาก คุณครู จะ อธิบาย ความยากลำบาก ของบรรพบุรุษ ความภาคเพียรของบรรพบุรุษ ที่ได้สร้างงานสำคัญด้านศิลปะไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ชื่นชมในวันนี้ พวกเราเกิดมาทีหลังใช้มือจิ้ม เห็นทุกอย่าง แต่คนสมัยโบราณนั้นอุปกรณ์ไม่มี เมื่ออุปกรณ์ไม่มีก็ต้องใช้ความเพียรพยายามดูสิ ลายแกะสลักต่างๆ งดงามแค่ไหน การออกแบบที่แข็งแรงอายุพันๆปีอยู่ได้อย่างไร ล้วนแล้วแต่เป็นหินทั้งสิ้น แกะรูปเคารพที่งดงาม ให้พวกเราทั้งหลาย ได้ชื่นชม นี่คือเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต และในนั้นก็คือดนตรี ที่มาพร้อมกับศาสนา ทำให้เกิดความงดงาม ทำให้เกิดความ มั่นคงทางด้านจิตใจ ถ้าหากว่าเราทุกคน มองเห็นศาสนาเป็นเส้นทาง สันติภาพ ไม่ใช่เพียงแต่คำสอนเท่านั้น แต่มีผลที่เกิดขึ้นจริงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต โดยไม่ต้อง มีการเซ็นสัญญาผ่าน รูปแบบทางกฎหมาย ผ่านทางการเมือง แต่ให้เป็นธรรมชาติ ที่ทุกคนสามารถชื่นชม เข้าใจปฏิบัติ เย็นสงบ ด้วยตัวเขาเองได้ นั่นแหละสันติภาพจึงจะเกิดขึ้น ขอเจริญพร